สวัสดีครับกับผมนายอนุรักษ์ พลเตชะครับ วันนี้ ผมจะมาทำกิจกรรม เนื่องในวันปีใหม่มาขอพรผู้ใหญ่ครับ อาจารย์ ชวนชื่นแสนใจกล้าครับ ครับความรู้สึกก่อนทำกิจกรรมก็รู้สึกตื่นเต้นครับแต่ภูมิใจครับที่ได้ทำกิจกรรมนี้ครับ
กราบลงกราบลงกราบลงเออกราบอืม อ่า ปัจจุบัน เป็นคำอวยพรขอพรจากพ่อจากแม่ ให้ มีความสุขความเจริญทำหน้าที่เจ้าของดีๆ เอ่อหน้าที่เจ้าของเฮ็ดหยังคือไปเรียนหนังสือตั้งใจเรียน
อืม
พยายามตั้งใจเรียนให้สำเร็จในชีวิตอนาคตจะได้สดใสพ่อกับแม่ก็มีแต่กำลังใจที่ซอยให้แค่นั้น
อืม
เออเอา
เดี๋ยวบอกยาวหลายมันนั่น
ตอบ อืม เออ
ครับมาฟังความรู้สึกพ่อหลังจากที่ลูกทำอย่างนี้ครับ
ที่นี่ อืม ก็รู้สึกว่า ภูมิใจในตัวเขาตัวเขาหลายหลายคนละลูกผู้นี้ มีลูกอยู่สองคนพ่อกับแม่ก็ภูมิใจที่สุดเลยในชีวิต อืม ตั้งใจเรียนให้มันได้ คือชีวิตนี่ก็ พ่อกับแม่ก็มีแต่สิให้กำลังใจอย่างเดียว ให้กำลังใจให้ลูกนี่เรียนหนังสือสำเร็จเอ่อบ่แม่นแต่ผู้นี้ถ้าผู้สองกับผู้สามก็ตามสร้างคือพ่อกับแม่นี่เป็นกำลังใจให้ ทำการทำงานนี่ล่ะ
ครับความรู้สึกหลังจากทำกิจกรรมครับ ก็ภูมิใจครับที่ได้ทำกิจกรรมนี้ครับไปตั้งใจเรียนครับ